สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpol เกษตร วัฒนธรรมท่องเที่ยวบันเทิงครับคลิปนี้นำพาท่านผู้ชมมา เที่ยวชมอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมือง จังหวัดสมุทรปราการครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองนิวอัมสเตอร์ดัมค่ะเมืองท่าและคลังสินค้าในสมัยกรุงศรีอยุธยา จะเห็นได้จากเรือโดยสารที่เรานั่งข้ามฟากมาตอนแรกนะคะ ทางด้านนี้ได้กลายเป็นเรือสำเภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและบรรยากาศบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีการค้าขายสินค้ามากมายค่ะทางด้านข้างของผู้ชมเลยรวมถึงค้าเข้าไปด้วยผู้คนชาวฝรั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรปโปรตุเกสชาวจีน ชาวฮอลันดา หรือแม้แต่ชาวสยามของเรานั่นเองค่ะ โดยก่อนที่จะพาท่านผู้ชมรับชมนิทรรศการภายในห้องถัดไปค่ะ มีท่านผู้ชมท่านใดทราบไหมคะว่าต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรคะ ลองทายดูไหมคะ อะไรนะ ถูกต้องค่ะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าต้นโพทะเลนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ จะมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจคล้ายใบโพ มีดอกเป็นสีเหลืองบานในยามเช้าแก่ลงจะเป็นสีแดง ในอดีตเราจะนิยมปลูกต้นโพทะเลค่ะ ไว้ตามฐานป้อมปราการเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล เห็นเป็นต้นไม้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นถึงต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการของเราเลยนะคะ ต้นโพทะเล ถ้าท่านผู้ชมอยากชมต้นจริงมีปลูกไว้อยู่ทางนอกตัวอาคารด้วยนะคะ แถวแถวไดโนเสาร์เดินสำรวจดูได้เลย ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญเข้าห้องนิทรรศการถัดไปค่ะ ที่มีชื่อว่าเข้าท่าเมืองหน้าด่านบริเวณกลางห้องได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันเลยนะคะ แต่ขอความกรุณาทุกท่านงดจับสัมผัสสินค้าภายในคลังสินค้าของเราด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญบริเวณกลางห้องได้เลยนะคะ และเมืองที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านนี้นะคะ ก็คือการจำลองเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมค่ะ ที่ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เมืองนิวอัมสเตอร์ดัมนั้นจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง มีการค้าขายที่สำคัญอย่างไรบ้าง ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมก่อนได้เลยค่ะ
ยืนตำแหน่งมือเท้าก่อน
จุดเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์ของเมืองปากน้ำแห่งนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากเมืองหน้าด่านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าพระประแดง ย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองพระประแดงเคยมีบทบาทเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลมาก่อน กระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดินบริเวณปากแม่น้ำ ทำให้เมืองพระประแดงอยู่ห่างจากปากแม่น้ำออกไปเรื่อยๆ ด้วยเหตุนั้น สมเด็จพระเจ้าทรง ธรรม กษัตริย์องค์ที่ 21 แห่งกรุงศรีอยุธยา จึงทรงสถาปนาเมืองสมุทรปราการขึ้น บริเวณฝั่งใต้คลองบางปรากฏ เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลแห่งใหม่แทนที่พระประแดง ณ เวลานั้นเอง อาณาจักรอยุธยาได้เป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากอยู่ในทำเลที่เหมาะสมต่อการค้าทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร ทำให้พ่อค้าต่างชาติเดินทางเข้ามาค้าขายกันอย่างไม่ขาดสาย หนึ่งในนั้นคือฮอลันดา ซึ่งเป็นชาติตะวันตกที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากที่ปากน้ำ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองอาณาจักรมีจุดเริ่มต้นมาจากครั้งที่ฮอลันดาส่งทูตเข้ามาทำข้อตกลงกับอยุธยาในนามของบริษัทอินเดียตะวันออกหรือ VOC และในเวลาต่อมายังได้ช่วยในการศึกของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกับล้านช้างจนได้รับชัยชนะ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเห็นถึงความดีความชอบจึงทรงจัดสรรพื้นที่ปากน้ำบริเวณปากคลองบางปรากฏให้แก่ชาวฮอลันดา เพื่อจัดตั้งขึ้นเป็นคลังสินค้ามีชื่อเรียกว่านิวอัมสเตอร์ดัม การค้าของชาวฮอลันดามีลักษณะเหมือนพ่อค้าคนกลาง โดยจะนำสินค้าจากอยุธยา เช่น หนังกวาง ไม้ฝาง ไม้กฤษณา หนังปลากระเบน ส่งขายให้ชาวต่างชาติ ขณะเดียวกันก็รับสินค้าจากชาติอื่นๆ เข้ามาขายในอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ทองแดง ผ้าชนิดต่างๆ อาวุธและกระสุนเป็นต้น คลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมนั้น สร้างผลประโยชน์ให้แก่ฮอลันดาเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยลดขั้นตอนในการขนส่งสินค้า และเป็นจุดผ่อนถ่ายพักสินค้าขึ้นลงในยามที่กระแสน้ำไหลเชี่ยว ไม่เหมาะแก่การเดินเรือ อีกทั้งยังเป็นจุดค้างแรมของบรรดานักเดินทาง รวมถึงเหล่าพ่อค้าจากทั่วทุกสารทิศ ในเวลาต่อมาการค้าขายกับฮอลันดาเริ่มหมดความสำคัญ เมื่ออิทธิพลของฝรั่งเศสได้เข้ามาแทนที่ในช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประกอบกับฮอลันดาต้องการเปลี่ยนถิ่นฐานการค้า คลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมจึงถูกทิ้งร้างและปิดกิจการลง หลังเกิดสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ภาพของนิวอัมสเตอร์ดัมที่เคยรุ่งเรือง จึงค่อยๆเลือนหายไป และพังทลายลงตามกระแสน้ำที่ไหลเซาะตลิ่ง เหลือไว้เพียงเรื่องเล่าและตำนานที่ยังคงอยู่ตราบจนปัจจุบัน
ค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมค่ะเมืองท่าและคลังสินค้าที่ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา จะเห็นได้ว่าจากการเข้ามาของชนชาติชาวฝรั่งเศสค่ะทำให้การค้ากับชาวฮอลันดาที่เมือง นิวอัมสเตอร์ดัมค่อยๆลดลงและสูญหายไปในที่สุดค่ะ โดยปัจจุบันนี้นะคะเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมไม่หลงเหลือหลักฐานทางโบราณคดีเหลืออยู่เลยค่ะ เหลือไว้แต่เพียงคลองบางปรากฏและชุมชนชาวไทยใต้คลองบางปรากฏที่ยังคงอาศัยมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง โดยชุมชนคลองบางปรากฏจะอยู่บริเวณปากพระประแดงของเรานั่นเองค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะอยากจะขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมารับชมการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่อดีตทางด้านนี้กันก่อนได้เลยนะคะ